Portland ดินแดนแห่งเด็กแนวจริงหรือเปล่า episode นี้เราอยู่กันที่ Portland โอเรกอน สหรัฐอเมริกา จะพาไปดูค่ะว่าร้านหนังสืออินดี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Powell's Bookstore จะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ร้านหนังสือนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพอร์ตแลนด์ เดินทางมาง่ายมากๆ พื้นที่ หกพันสามร้อย ตารางเมตร ตึก สาม ชั้น แล้วก็ขนาดตึกเนี่ยก็คือทั้ง city block หนึ่งไปเลย เขามีจำหน่ายทั้งหนังสือมือใหม่ แล้วก็หนังสือมือสองด้วย เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองนี้ ใครมาเยือนก็จะต้องมาที่ร้านหนังสือแห่งนี้ และใน episode นี้เราก็จะพาไปเที่ยว Powell Bookstore กันค่ะ มาถึงแล้วยังไงพุ่งไปที่ชั้นบนสุดก็คือชั้นสามก่อนเลย เพราะว่ามันจะมี Rare Book Room เป็นห้องรวมหนังสือหายากอยู่ชั้นบนสุด ห้องนี้ก็เปิดให้เข้าชมฟรี แต่จะจำกัดคนเข้า ดังนั้นเราจะต้องไปหยิบบัตรคล้องคอ เพื่อเข้าไปที่ห้อง ถ้าเกิดว่าไปถึงแล้วไม่มีบัตรให้หยิบ แปลว่าต้องรอก่อน ต้องรอให้คนในห้องอ่ะออกมา แล้วเขาก็จะคืนบัตรในกล่อง เราถึงจะเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าเขาจำกัดคนเข้า
เป็นหนังสือหายากเขาก็จะแบบใส่ในตู้ อย่างที่รู้จักบางเล่มก็จะเป็นพวกแบบ first edition ของในมูมิน การผจญภัยของมูมินของคุณตูเฟยาซอง มีเห็นแบบหนังสืออะไรการรักษาโรคช้างด้วย ก็แบบพยายามไปดูว่ามันแบบเกี่ยวอะไรกับเมืองไทยหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นมีเกี่ยวนะ ร้านหนังสือเนี่ยคือมันมันก็ใหญ่จริง มันก็ใหญ่มาก ก็คือแบบเขาเรียกว่ามันเป็น กินพื้นที่คือ one city block เลยนะ เอ่อจากถนนนี้มาถนนนี้ก็คือเป็นทั้งตึก เขาบอกว่ามีหนังสือมากกว่าหนึ่งล้านเล่ม อยู่ในร้านหนังสืออันนี้เนาะ
ร้านหนังสือนี้ใหญ่มากก็จริง แต่ว่าเดินไม่ยากเลย เพราะว่าเขาจะมีการจัดโซนแบ่งตามสี ในชั้นที่สาม ชั้นเดียวกันเนี่ย ก็ไปต่อกันที่ห้อง Pearl Room กันเลยค่ะ หรือว่าห้องสีไข่มุก ห้องนี้ก็จะรวมพวก textbook Art and Science
ก็ไปดูมีมุมแบบหนังสือศิลปะอย่างเงี้ยก็จะมีแบบศิลปะการปั้น พระพุทธรูป sculpture แบบไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าคนแต่งก็คือเป็นแบบเป็นคนฝรั่งเศสไม่ได้ไปเดินหานะว่าจะมีแบบนักเขียนไทยไหมอะไรเงี้ยก็น่าจะมีนะมันใหญ่มากเลยอะคือทั้งร้านหนังสือเนี่ยหนังสือหลากหลายมากแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นแบบภาษาอังกฤษ เป็นเป็น primary ซะส่วนใหญ่เนาะ
พอดูชั้นสามเสร็จก็เดินลงไปที่ชั้นสองไปกันที่ Red Room ห้องสีแดง ห้องนี้เนี่ยเป็นหนังสือสไตล์สังคมศาสตร์ แอล จี บี ที คิว แผนที่การเดินทางและภาษา และในชั้นสองชั้นเดียวกันก็จะมีห้อง Purple Room หรือว่าห้องสีม่วง ซึ่งห้องนี้มันจะเป็นที่รวมของพวกหนังสือ How to หนังสือ Self Help มีหลายเรื่องมากทั้งสุขภาพการลงทุนแล้วก็ศาสนา ในมุมของศาสนาและจิตวิญญาณเนี่ยก็จะรวมเอาหนังสือพวกความเชื่อทางเลือกต่างๆมาด้วย สมกับเป็นพอร์ตแลนด์จริงๆ มีทั้งพวก Metaphysics ทั้งพวก Witchcraft ต่างๆ ไม่ใช่แค่เล่มสองเล่มแต่คือเป็นแบบทั้ง shelf อันนี้ก็จะเป็น Christianity หรือศาสนาคริสต์ก็เอาไปเลยห้าล็อก มาต่อกันที่ Rose Room หรือว่าห้องสีชมพู ห้องนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของหนังสือเด็ก นิยายวัยรุ่น แล้วก็สัตว์เลี้ยง มุมที่เราชอบมากก็คือหนังสือเด็ก เนื่องจากว่าเป็นฝั่ง West Coast อเมริกา หนังสือเด็กที่เนี่ยก็จะมีเยอะมีหลากหลายมาก แล้วก็ข้อความที่อยู่ในหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวความคิดแบบก้าวหน้า เช่นพยายามพูดถึงรูปร่างสีผิวแบบต่างๆ อันนี้เป็นตุ๊กตากระดาษแบบแทททูมีเรื่อง gender role ต่างๆ อันนี้อัปเดตมากเป็นเกี่ยวกับ work from home ถ้าเกิดว่าผู้ปกครอง work from home อยู่ที่บ้านเด็กๆต้องทำตัวยังไงคะ Young Adult Novel ที่มาแรงอีกประเภทหนึ่งก็คือเนื้อหาแบบ แอล จี บี ที คิว ชอบอะไรแบบนี้มาก คือตอนเด็กๆเคยอ่าน มันจะเป็นแบบคู่มือการเล่นเกมในปาร์ตี้แบบเด็กๆถัดมาเราก็ลงมาที่ชั้นหนึ่งกันบ้าง Orange Room หรือห้องสีส้มเป็นหนังสือแบบบ้านและสวน ทำอาหารอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกไดอารี่หรือว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า journal แบบต่างๆห้องถัดไป Blue Room หรือห้องสีฟ้าก็จะเป็นนิยายโดยเฉพาะพวกนิยายดราม่าคลาสสิกบทกวีต่างๆ เล่มไหนที่หาห้องอื่นไม่เจอไม่มีธีมชัดเจนส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ห้องนี้ ห้องสีน้ำเงิน และที่จะมีแทรกอยู่ตามชั้นเป็นระยะระยะก็คือ Books Recommendation จาก Staff ถ้าใครที่นึกไม่ออกว่าจะอ่านอะไรดีก็ดู list พวกนี้ได้ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่เราชอบมากของ Roald Dahl ที่เคยอ่านตอนเด็กๆ ไฮไลท์ก็คือเชลฟ์หนังสือต้องห้าม อันนี้ก็เป็นพวกหนังสือที่โดนแบน ในประเทศแล้วก็ช่วงเวลาต่างๆ แต่ถ้าเป็นนิยายแนวสืบสวนฆาตกรรมสยองขวัญจะอยู่ที่ห้องสีทอง ซึ่งห้องเนี้ยมีบอร์ดเกมด้วย แล้วก็ข้างในลึกไปอีกก็จะมีร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ให้นั่งชิลได้ด้วยที่ Coffee Room ส่วนด้านนอกสุดตรงทางเข้าเลยตรงนั้นก็จะเป็น Green Room หรือว่าห้องสีเขียว พวกนี้จะเป็นหนังสือมาใหม่ หนังสือแนะนำ หรือว่าหนังสือที่กำลังจะมีการจัดงานอีเวนต์
ค่ะเราจะมารีวิวกันนะคะว่า อุตส่าห์เดินทั้งร้านหนังสือแล้วได้หนังสืออะไรมาบ้างเนาะก็ได้มาทั้งหมดสี่เล่มเนาะอันนี้ก็เอามาวางให้มันดูเยอะๆเฉยๆต้องบอกก่อนว่า ได้มาแค่สี่เล่มเท่านั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่อ่าน physical book แล้วเออคือแบบว่า คือเดี๋ยวนี้มันไม่มีที่เก็บไงไม่มีใครประสบปัญหานี้ไหมคือแบบ คือมันบางทีมันย้ายบ้านย้ายหออะไรขนของแล้วมันก็ เออรู้สึกว่ามันไม่มีที่เก็บหนังสืออะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ที่เป็นเล่มๆมากเลยนะแล้วก็แบบชอบพกสมมุติเวลาเดินทางไงก็จะแบบพกไปอ่านอะไรเงี้ยแต่แบบ ก็ต้องยอมตัดใจเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บจริงๆก็ไม่รู้จะทำยังไงคือที่ผ่านมาก็คือขนไปขายอันที่มันแบบอ่านแล้วหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันที่เราอาจจะเฉยๆไม่ได้ชอบมาก ก็คือขนไปขายทั้งหนังสือไทยหนังสืออังกฤษเลย เออแล้วก็เราก็พยายามแบบบอกตัวเองว่าจะไม่จะไม่ซื้อเพิ่มแล้วเพราะมันแบบพอเวลาเคลียร์บ้านทีนึงมัน ก็ค่อนข้างจะ ลำบากใจอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวนี้ก็เลยอ่านเป็นอีบุ๊กเป็นหลักแต่ก็ก็มีบางเล่มที่เราก็อยากจะเก็บนะแต่ว่าอันนี้ก็ได้มา Powell ทั้งทีเราก็ซื้อหนังสือด้วยนะคะเพราะว่าจะได้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ซื้อเล่มแรกที่ซื้อก็คือ The Body Keeps the Score อ่ะ ก็ได้หนังสือมาจาก ห้องอันนี้เป็นห้องสีม่วงเอออันนี้เป็นเล่มแรกเลยนะที่แบบหยิบ อย่างเล่มอื่นส่วนใหญ่ก็แบบเออดูดูเดินเดินไปเลยใช่ไหมอันนี้เป็นเล่มแรกที่แบบเฮ้ย หยิบเลยเพราะว่า จำไม่ได้แล้วว่าใคร recommend ให้อ่านแต่แบบมันเป็นเรื่องน่าสนใจก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า psychology แบบนิดนึงนะคือมันจะเกี่ยวกับว่าแบบ เออเวลาคนเราอ่ะเจอเรื่องราวอะไร ร้ายๆมาในนี้เขาจะใช้คำว่า trauma นะเจอแบบ เออเรื่องราวร้ายที่แบบทำร้ายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาหมายถึงแบบเหตุเหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เราที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะไรเงี้ยคนเราอ่ะก็อาจจะมีหลังเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเขาก็จิตใจบอบช้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หนังสือเล่มนี้เขาจะเล่าให้ฟังถึง proof ที่ทุกวันนี้มันมี evidence ที่บอกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้ทำแค่ให้แบบโอ้จิตใจเราย่ำแย่อาจจะเจอเรื่อง trauma มามันมีเอฟเฟกต์กับร่างกายของเราด้วยคือการทำงานของร่างกายของเราอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าอ๋อทำไมบางคนเขาแบบ มีพฤติกรรมอย่างนั้นหลังจากมี trauma มาทำไมบางคนมันถึง ส่งผลกระทบกับพฤติกรรมการคิดการอ่านการตัดสินใจของเขาหรือการทำงานของร่างกายของเขาอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นแบบหนังสือที่พูดเกี่ยวกับอันนั้นโหวันนี้พูดเหมือนอ่านมาแล้วยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มอ่านนะคะเดี๋ยวอ่านแล้วเป็นยังไงจะมาคุยกันอีกทีดีไหมเนาะอ่าก็คนเขียนเป็นหมอเลยเป็นแบบ เอ็ม ดี แล้วก็แบบเป็นแบบ researcher ด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่าแบบเออน่าสนใจก็คือแบบไม่รู้ทำไมหยิบเลยเล่มนี้อ่ะ เล่มแรกเนาะแล้วก็ ถัดมานะคะเล่มที่สองที่แบบเฮ้ย มันต้องซื้อก็คืออันนี้นะคะอันนี้เราก็ได้จากเอ่อโซนที่เป็น ห้อง Pearl ก็คือของคุณริชาร์ด ดอว์กินส์ The Selfish Gene อันนี้ก็เป็นเล่มดังเหมือนกันเล่มคลาสสิกซึ่งก็มีแบบพิมพ์หลายหลายฉบับแล้วอะไรเงี้ย คือเรื่องของเรื่องคือแบบ รู้สึกว่าอยากอ่านใช่ไหมนะอยากอ่านหนังสือที่เป็นแนวแบบ science แล้วก็ จำได้ว่าเมืองไทยก็มีแบบแปลดีด้วยนะเป็นอาจารย์เจตแปลใช่ไหมคะอาจารย์เจต เออแต่ว่ามันหาซื้อยากมากเลยไปดูใน Shopee ก็มีคนแบบโกงราคาไม่ได้โกงราคาหรอกคือเขาก็คงแบบ สะสมหามีไว้ไงแล้วมันก็แพงแล้วอะไรเงี้ยเขาจะมีระบบ ค้นหาหนังสือซึ่งเราว่ามันแบบเฮ้ยมัน effective มากมันสะดวกมากแสดงว่าเขาทำ index ไว้ดีมากแสดงว่าเขาแบบรวบรวมข้อมูลจัดการข้อมูลไว้ดีมากคือเราไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็แบบพิมพ์ชื่อได้เลย คือคือมันมันแบบ อ่าชื่อคนแต่งชื่อหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ได้มันค่อนข้างโอเคเลยนะมันก็แบบขึ้นเลยว่าอยู่ row ไหน เอ่ออยู่ห้องห้องสีอะไรก่อนแล้วก็อยู่ row ไหนแล้วก็ไปหาหาอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยหาง่ายมากแบบ effective มากก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเล่มคลาสสิกก็อยากจะมีเก็บไว้สักหน่อยนะอันนี้เป็นเล่มที่แบบพิมพ์ตอนเอ่อครบรอบ การพิมพ์ครั้งที่สามสิบ แต่ว่าดูตัวหนังสือก็แบบ มันก็ไม่ค่อยน่าอ่านเท่าไหร่นะดูดิ แบบดูติดกันไปไหมอะอ๋อ ไม่มีรูปภาพอย่างนี้เนาะติดกันไปเลยเนี่ย อันนี้คือพิมพ์ตอนปี คือเล่มแรกนี่ออกมาตอนหนึ่งเก้าเจ็ดหกอันนี้สองพันหกจ้ะ ถัดมาค่ะเราก็ซื้อเล่มนี้มา อ่าโซนสีแดงก็จะเป็นโซนที่อ่าพูดเรื่องของ การท่องเที่ยวการเดินทางประเทศต่างๆแล้วก็มีเรื่องการเรียนภาษาด้วยเนอะเราอะ Parlo un po' di italiano sì sì ก็คือว่ามันหายากนะหนังสือเรียนภาษาอิตาเลียนอะเราก็แบบก็พยายามไปดูว่าเอออันไหนดีใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันดูเขียนดีอะมันดูแบบเนี่ยเราก็ชอบคอนเซ็ปต์เขาก็คือ just enough Italian คือบางทีเราเรียนมาใช่ไหมเราเรียน grammar เรียนคำศัพท์มาแล้วมันงง มันแบบ ก็ยังเอาไปใช้ไม่ค่อยจะได้นะก็ได้แบบงูงูปลาปลาอะไรเงี้ยก็เอออันเนี้ยคอนเซ็ปต์ดีแล้วก็ แต่ทีแรกที่แบบลังเลก็คือว่ามันพิมพ์คือหนึ่งเก้าแปดเก้า ก็คือนานมาแล้วมากๆแต่แบบ ก็ไม่รู้กลัวกลัวมันไม่ relevant ไงกลัวมันไม่แบบเป็นคำเฉยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบเอออ่านดูมันก็ดูเป็นแบบคอนเซ็ปต์มันดีนะแล้วก็เป็นคำแบบ basic ก็ ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรมากไหมไม่รู้เหมือนกันก็เลยอ๋อแล้วก็ไม่แพงมากแล้วก็ลองซื้อมาอ่านดูนะคะอ่าลองบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่อ่าฉลากเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะว่าเป็นหนังสือแบบ อย่างเช่นเล่มแรกที่เรารีวิวเนี่ยอันนี้คือเป็นเป็นใหม่เลยนะนี่เขาก็จะมีบอก จะมีราคาบอกใช่ไหมเราก็จะมีแบบ เออว่าเป็น new เป็น used อะไรอย่างเงี้ย อันอันนี้มันคือเล่มใหม่แต่เพราะมันเป็นเล่มที่แบบ เพิ่งออกแต่อย่างของ Dawkins
ป้ายเขียนว่า used ก็คือเป็นมือสอง เช่นเดียวกับเล่มนี้ภาษาอิตาเลียนก็เป็นมือสองเหมือนกัน used แต่ก็ถือว่าสภาพโอเค
ราคาก็ถูกลงด้วยก็ต้องสนับสนุนก็อ่านได้ไม่ไม่ไม่ติดใจอะไรไม่ติดขัดนะคะ แล้วก็เล่มนี้ เล่มที่สี่ที่ซื้อก็คืออ่า นี่ ก็คือ What They Didn't Teach You in French Class คือเราอ่านของอิตาเลียนแล้วเรารู้สึกเฉยๆไงแบบว่าเออชอบชอบเล่มนี้มากกว่าแต่ว่าอันเนี้ย อันนี้ก็ซื้อฝากเพื่อนเพราะคิดว่ามันจะต้องโดนใจมากแน่นอนกับเล่มอันนี้คือเขาจะแบบบทสนทนาอย่าง casual ไปไนท์คลับจีบสาวอะไรประมาณนี้เป็นแบบว่าเออสแลงแบบแรงๆอะไรเงี้ยก็จะมีนะก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีเล่มนี้เอาละค่ะก็เป็นสี่เล่มที่ซื้อมาจาก Powell นะคะ มันก็ต้องมีกันบ้างเนาะมันก็ต้องมีกันบ้างคือถึงจะบอกว่าไม่อ่านแล้วหนังสือ physical book แต่ว่าก็เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะซื้อนะคะใครที่เคยไปเดินร้านนี้แล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าแล้วก็ได้อะไรมาบ้างเนาะแล้วก็ คราวหน้าจะพาไปไหนอีกก็ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Good night ค่ะสวัสดีค่ะ